เอาละครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ ชาตินักรบนะครับ แผนกศิลปะนะครับ วันนี้จะมาโชว์การตกปลา เอานะครับ วางทุ่นลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทุ่นมีการขยับนิดๆ คนก็ใจจดใจจ่อครับ จดจดจ้องจ้อง อยู่ที่ทุ่นครับ มีการขยับแล้วครับ โยกหลอกแล้วครับ ทุ่น วิ่งแล้วครับ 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 วิ่งไปแล้วครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ ไปเลยครับ สวนเลยครับ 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 โอ้ย โอ้ย เอาโชว์เลยครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณขีดหนึ่งนี่แหละครับ ไม่ถึงขีด ไม่ถึงขีด มิล มิล เราก็จะทำการปล่อยกลับคืนนะครับ มันตัวใหญ่เกินนะครับ ทฤษฎีของเราใหญ่ไม่กินครับ
ไม่ค่อยดีครับ
ดูนะครับ อันนี้ไม้ที่สาม
น่าจะเอาจริง เอาละครับ
ไม้ที่สามครับ ทุ่นมีการขยับ คนก็มีการขยับนะครับ ทุ่นเล็กนะครับ เอาละครับ ทุ่นวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
เล่น เล่น
มีวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ สวน ไม่ยอมสวนนะครับ เอาวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ สวนครับ สวนครับ ไปแล้วครับ
เห็นได้
โอ้โห
ไปได้ไง
ไม้สามก็พลาดไปอีกแล้วครับ ปั้นเสร็จแล้วครับ อันนี้ไม้ที่สี่นะครับ เริ่มมีการถอนหายใจ เอาลงแล้วครับ ตำแหน่งเดิมครับ ทุ่นเดิม ตำแหน่งเดิม เอาดูนะครับ เพราะว่าครูศิลปะสมาธิสูง ดูนะครับ ฝึกสมาธิ <laughs> อ๋อ มีดึงรอกครับ ดึงรอกครับ อันนี้เขาดึงรอกครับ เขาดึงรอกนะครับ ให้สายตึงครับ ทุ่นมีการขยับแล้วครับ มาปั๊บปั๊บ มีการขยับนะครับ ทุ่นมีการขยับนะครับ นะครับ ทุ่นเล็กนะครับ สังเกตทุ่นเล็กนะครับ ไปแล้วครับ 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 เขาจะสวนไม่สวน เขาจะสวนไม่สวน สวนไม่สวน สวนไม่สวน เอาละครับ เริ่มบ่นนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นไม้ที่แปดครับ ปั้นเหยื่อแล้วครับ ไม่รู้จะสูตรไหนแล้วครับ ตอนนี้ ไม่มีสูตรแล้วครับ
ไม่ดู
เอาละครับ ไปแล้วครับ
ไม่ดู วอร์มวอร์มวอร์มเนี่ยดู
วอร์ม วอร์มครับอ๋อ
ให้มัน ถ้าปลาใหญ่มันจะอยู่ลักษณะไหนอะไรเงี้ย ถ้ามันปลาเล็กก็จะประมาณนี้ ถ้าปลาใหญ่มากก็เนี่ยถึงโคนนะ ดันตรงนี้ ตรงนี้นี่
เหยื่อสูตรไหนครับ
ดาวเสาร์ครับ
ดาวเสาร์นะครับ เมื่อกี้เป็นอะไรนะครับ เมื่อกี้
มะเขือพวงครับ
มะเขือพวงมันได้ตัวใหญ่ครับ ทีนี้เป็นดาวเสาร์
ดาวเสาร์ครับ
ดาวเสาร์นะครับ ดูนะครับ
ข้าง
นี่ครับ เออ เขาจะเอาดูครับ
ปลาที่จะเอามาทำอาหาร
วนไปเรื่อยนะครับ
เรื่อย ดูสาระ ก็พอเหมือนกันนะตอนนี้ ถามว่าเบื่อไหมก็เบื่อ อยากจะมาไหมก็ไม่อยากเท่าไหร่
เอานะครับ อันนี้ไม้ที่ 7 ครับ มาดูนะครับ ทุ่น ขยับนะครับ ขยับ เพราะว่าเจ้าของเบ็ดเขาดึงนะครับ กำลังหมุนรอกกลับครับ เขาหมุนรอกกลับมาครับ เขาหมุนรอก ไปแล้วครับ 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 หายแล้วครับ
โอ้ ตรงนี้ตัวใหญ่มาก เพราะว่าหัวมันอยู่ตรงนี้ แล้วหางไปสะบัดตรงนู้นนะ เมื่อกี้เนี่ย ตัวต้องยาวประมาณจากตรงนู้นแน่เลย
อยู่ตรงไหนครับ หัวอยู่ตรงไหนครับ
ตอนแรกหัวอยู่ตรงนี้ครับ
หัวจุดนี้ครับ หาง หาง
น้ำมันมีการกระเพื่อมหาง
โอ้ ตรงนี้ โอ้
ใช่ใช่ ตัวก็
ยาวประมาณ 2 เมตรได้ครับ ตัวนี้
ประมาณ
โอ้
เมื่อกี้ประมาณ เดี๋ยวอีก
เดี๋ยวครับ เมื่อกี้ไม้ที่ 5 ขึ้นมาหนึ่งตัว
ก็เป็น
เอานี่ครับ
มะเขือพวง
มะเขือพวง
มะเขือพวง แต่พัฒนานะ
นี่
นะ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ อันนี้ไม้ที่เท่าไหร่ครับ ไม้ที่ 6 นะครับ จัดไปครับ ไม้ที่ 6 ครับ
ผมท้อนะ
ดูเป้าหมายเขาจะไปตรงไหนครับ เหวี่ยงไปแล้วครับ อ้าว เป้าหมายเดิมครับ เอาสาวรอก สาวรอก ดึงรอกครับ ดึงรอกให้ตึง เอา เชือกตึงแล้วครับ ชมครับ เอา อันนี้ก็ <laughs> อันนี้กำลังใจครับ หนึ่งกำลังใจ เอาละครับ
ลูกเรือครับ ลูกเรือ
ทุ่น
ลูกเรือ
ทุ่นเล็กๆ นะครับ ทุ่นเล็ก
แต่เดิม
ๆ นี่นะครับ ทุ่นเล็กๆ ครับ นี่ครับ ทุ่นครับ ทุ่นครับ
เมื่อกี้คนอีสานก็ใช้ขุดพวกแย้พวกอะไร แต่ผมมากับเรือ ผมว่ายน้ำแล้วก็วิ่งตามปลาใต้ปะการัง
บนไปเรื่อย มีการขยับแล้วครับ ไปแล้วครับ ทุ่นวิ่งแล้วครับ ไปแล้วครับ หายไปแล้วครับ เอาขึ้นมาแล้วครับ อุ๊
โอ้โห ไม่ตรงเป้านะ
โอ้ ตัวนี้เราต้องคง มันใหญ่เกินครับ ไซส์นี้ใหญ่เกิน เราไม่เอาครับ ไซส์นี้ใหญ่เกิน เราไม่เอานะครับ ดูครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
ใช่ครับ
นะครับ ไซส์ใหญ่ครับ เนี่ยนะครับ ไซส์ใหญ่ ประมาณนี้ได้ครับ เราใหญ่เกินครับ เราไม่เอา เราปล่อยกลับคืนครับ นะครับ ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ เหมือนเดิม นี่ครับ
ที่จริงไม่ต้องการที่เอาขึ้นมาเพื่อ แค่อยากให้มาเจาะมีรูระบายตรงนี้
โอ้
การให้ปลามีรูจมูก โพรงจมูกหายใจเพิ่มขึ้น
ครับ เก็บคืนนะครับ ปล่อยคืนแล้วครับ
การรักษา
นี่ กลับคืน
บำรุงหนึ่ง
อ้าว มีแผลนะครับ มีบาดแผลครับ <laughs> ไม้ที่ 5 โดนบาดแผลครับ โดนนินจาปักเข้าให้ครับ ที่ได้ขึ้นมาเมื่อกี้คือลงไม้ที่ 4 อันนี้คือไม้ที่ 5 นะครับ
แต่ตอนทำเหยื่อ
อันนี้ครับ นี่ครับปั้นเหยื่อนะครับ
รูปทรง พีระมิดนะ คล้ายๆ
โอ้ อันนี้คือสูตรนะครับ สูตร
ใช่ครับ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ
เออ
ใช่
โอ้ มีสูตรด้วยครับ
มีผลต่อการสายตาของปลา การหลอกล่อ ให้ปลาหลงเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นอาหารหรือว่าสิ่งมีชีวิต
นี่ครับ หลักของทางศิลปะ
ใช่
นะครับ นี่
แถไปเรื่อย
ดูครับ อันนี้จะลงไม้ที่ 5 แล้วนะครับ ดูครับ สูตรปั้นเหยื่อพีระมิด
อีกสักที
ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ มีก่อนสาวลอกครับ สาวลอกครับ สาวลอก แหม <laughs> เอาละครับ ลงสี่ไม้ได้หนึ่งตัวนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่พงหญ้านะครับ อันนี้คือไม้ที่ 5 นะครับ ดูไม้ที่ 5 นะครับ ตอนนี้ทุ่นยัง มีการขยับแล้วครับ ไปแล้วครับ ขยับแล้วครับ ขยับไปแล้วครับ ขยับแล้วครับ มีการขยับเหมือนกันครับ เอาละครับ เตรียมที่จะสวนแล้วนะครับ เตรียมที่จะสวนแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ สวนแล้วครับ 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 ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ ไม่เบาครับ ตัวนี้ไม่เบาครับ โอเคครับ ได้ ได้ ได้ครับ โอ้โห
ยังไม่เป้า
ได้ ได้ ได้ครับ โอ้โห
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
ผ่านเลย
เอาละครับ ดูนะครับ เขาจะทำได้ไหมครับ <laughs> อ้าว นี่ครับ ไซส์นี้ ไซส์นี้ก็อยู่ที่ 5 ครับ 5 ขีดได้ครับ ไซส์นี้โอเคครับ
นี่ แต่เดี๋ยวมีตังค์ไม่เยอะครับ แต่น้องแคนเขาราคาประมาณนี้ก็ใช้ตังค์ไม่เยอะ
โอเคครับ
ที่จริงไม่เอามาจากสระ เราก็เอามาแล้วก็มาปล่อยแล้วก็เอามือนี้ครับ
เอาละครับ นี่ครับ สองนะครับ สอง